ดีใจปะ
โอเคครับเริ่มแล้วครับ
ดีใจเคยมีคนมาเยี่ยม
เปิดหมวกให้เขาดูหน้าหน่อยสิ
เริ่มแล้วครับป๋า
จำได้ไง
ยังทำได้ไหม
อุ๊ย
ใคร
จำได้ไหมเนี่ย
ตัวเองอะ
ยังนึกไม่ออก
เคยมีคนบ้าๆบอๆมาแบบนี้ไหม
ไม่มี
ใคร
ชื่ออะไร
เดี๋ยวชื่ออะไรไม่รู้แกบอกเป็นคนดัง
ที่ตกหลุมรัก
เป็นคนดังมาแต่สุพรรณ
นะ
ย่าอย่าร้องนะหัวเราะนะสิย่า
อ๋อเขาบอกอย่าให้เขาหัวเราะมากก็เจ็บท้อง เรานึกว่าร้องไห้ที่ไหนได้ขำเรา นี่ใครเป็นคนไปจีบกัน ตอนหนุ่มๆไปจีบยายเหรอ ไม่พูด หนีตามหรือว่าแต่งกัน
อย่าพูดไม่ได้
พูดไม่ได้
หัวเราะเหม็น
ตอนเป็นสาวสวยไหม
ไม่สวยนะปู
ก็เลยมาได้คนอย่างเงี้ย
ปูรอดักแน่
ปูยังรอเนี่ยดูรูปดูรูปดูรูป
นี่
เออ
ดูรูปเอารูป
นี่ไงลูก
เนาะตอนเอ้ใบน่ะอีใบเป็นหนุ่มยังรอเหมือนหลวงตา
หนุ่มสุรินทร์เลยนะจะบอกให้
หนุ่มศรีสะเกษ
เอ้ยหนุ่มศรีสะเกษ
นี่ไงยังรอ
หนุ่มศรีสะเกษ
นี่ไง
ไหนป๋า
นี่ไง
โอ้
นี่ไงรูปยังรอเห็นไหมนี่ดูตอนนี้กับตอนนี้ไง
ไอ้ตอนเป็นหนุ่มอันนั้นเชิงเขาไปหน่อย
อ๋อตอนนี้เท่าแล้ว
ใช่
นี่รู้จักเปล่า งามใจ
เนาะคนแต่ก่อนเขานั่นเลยเนาะ
สนานกันเนาะ
จ้า
จะได้ไม่เครียดเนาะทางนู้นน้ำ
เครียดไม่เครียด
ท่วมเราโชค
พูดไปพูดมาแต่จะลอง
ยังดีขอเก็บ
แล้ววันนี้เอาตังค์ไหมซื้อของมาให้แล้วเอาเงินด้วยไหม
ขอไปบ้านยายตรงนั้นจะ
ไม่เอา
คือว่าสงสาร
เอา
แต่ยังดีนิดนึง
เอา ถามเอาตังค์ด้วยไหม
เขาถามว่าชื่ออะไรก็บอกด้วยนะได้ย่าจะได้ถามหา
อยากเช้าก็อยากได้เว้ย
ว่าไง
ก็อยากได้ที่เงิน
อ๋อ
พูด
ได้ยินว่าเงินไม่เอาเอาแต่หวย
ไม่ชัด
เอาเท่าไหร่
ไม่ก็ให้เท่าไรก็รับ
ดูกระเป๋าคนให้ตังค์
ขาดวิ่นเลยย่า
กระเป๋าหมานน่ะนะใช่ไหมไม่กล้า
ใช่
ดูกระเป๋าคนให้ตังค์เนี่ย
กระเป๋าห
มาอยู่4 วันแล้วกระเป๋าขาดขนาดนี้เลย
เป๋าฉีกหมดเลย
เดี๋ยวผมให้ตังค์พันนะ ตังค์ไม่ใช่ตังค์ผมว่าเดี๋ยวไปอีกที่บ้าน ให้ถ่ายรูปไปสักหน่อย
ถ่าย
โมทนาสาธุเลย
ขอบคุณนะคะโมทนา
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวให้
มาทำบุญกับคนแก่
ปูจับเงินด้วยสิ
ลุงจับดา
ห้ามแบ่งกันนะ
แบ่งกันนะหามแย่งกันนะ คนละครึ่งนะ
นั่นแหละคนสักผ้าขีดที่ไฟเยอะกันนะ
นั่นเลยคนนี้เลยซักให้
คน
อ่ะ
คนนานๆสัก
1 2 3 1 2 3
ดีแล้วดีแล้ว
1 2 3โอเคครับ
ตากับยายข้างบ้าน
โอเคใส่เป่าไว้
คนพิการ
ใส่ไม่ได้นะลุงล้วงไปเจอนมนะ
ลุงนั่นแหละคนอาบน้ำหาย
นั่นเดียวคนอาบน้
ก็เห็นหมดเลยดิงั้นนะ
ำเจริญเจริญเด้อย่าบอก
สาธุ
มีแฟนยังอย่าถาม
ตอนนี้อยู่คนที่19
โอ้ตายแล้ว
กำลังจะมี1ตำบล1ภรรยา
ไปทุกตำบลใช่ไหม
ก็ที่ไหนเขาอยากให้ไปเขาก็ให้น้ำท่วมแล้วก็ไป
โอเค
น้ำท่วมฝั่งนู้นนะก็น้ำท่วมกันบ้านยายน้ำไม่ท่วม
จะน้ำไม่ท่วมแต่ว่าสงสารยายเลยนำมา
โมทนาสาธุ
คนมี
ยังพูดเดินอยู่เลย ยังอุตส่าห์พากันนึกถึงเนาะเอาของกงมาให้
นางน่ะบอกว่าไปไหมไปหายาเกตที่นางเลยมากันเลยประชื่นน่ะเขานำมาประชื่นบอกประชื่นจะเอาให้ใครให้ใคร
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่
ย่าจะโหล่อจุกเลยอย่าทำย่า
เจ็บท้องว่ะ
เดี๋ยวพลัง
ก็ดีแหละก็ดีแหละเนี่ยแกเครียดมา
ยายแกเครียดจ้ะ
ย่าว่า
ก็ไม่ค่อย
ที่ข้านฟัง
อ๋อ
เลยย่าบอก
เส้นเลือด
น้ำตาออก
หัวแดงเลย
สั่งมาเลยเนี่ยเห็นไหมล่ะ
เมื่อวานซืนไปเยี่ยมคนนู้นน่ะเขาเพิ่งลอกตามา ให้ตังค์5,000ร้องไห้แต่ตาเสียต้องไปหาหมออีก
แกมีโรคเดียวโรคความดัน
อ๋อ
เส้นเลือดในสมองตีบสองข้างนี่ข้างที่สองถึงเดินไม่ได้
เดิน
โอ้
ข้างแรกแกเดินได้
แต่ก่อนนะแกจะเป็น
เป็นสองครั้งเหรอครับ
ขนมขายก็ตายายเนี่ยจะเที่ยวหาบเดินขายทำขนม
ทำขนมชีวิตแกก็ดีขึ้นเนี่ยแต่ว่าลูกแก
แต่ก่อนนะ
ลูกแกถิ่ม
ต้องถามแล้วก็ถามสูตรแล้วจบขาย
ลืมมาแล้วปู่บอก
แล้วปู่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลี้ยงยาย
ปูคนหาบคนหาบขายแต่ก่อน
โอ้
ยายนี่คนช่วยทำคนนู่นหาบขาย
ก็พูดว่าลูกสาวก็ถิ่มทางนั้นแกก็ฐานะดี
อ้าว
เดี๋ยวไปเล่นหนังได้
ปล่อย
ทิ้งขาตู้
สาวปล่อย
ก็ขายนาขายสวนขายอะไรไปดาวให้ไปดาวบ้านให้ลูกสาวน่ะ
ให้เจริญ
ไปดาวให้ลูกสาวหมด
สาธุถ้าให้ร่ำให้รวยเอาแต่รวยร่ำไม่เอาเลย ลดน้ำหนักนานกว่าจะลง
หวังจะมาอยู่กับลูกชายลูกชายก็หนีอีก
เวลาใครบอกให้ร่ำให้รวยไม่เอาร่ำบอกกูไม่เอาร่ำกูเอาแต่รวย บอกคนดูแลอุ้มยาก ฮะ
มีภรรยาหรือยัง
ภรรยามี ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ
เดี๋ยว
โอ้ไม่ได้ดิเขามีคู่แล้วร้องเพลงนี้ไม่ได้เดี๋ยวตาต่อยปากแตก
ใช่เลย
เดี๋ยวไปร้องบ้านที่เป็นไม้ด้วย ไปเลยนะ ให้หายไวๆนะ
โมทนาสาธุ
ที่พาไปมีแต่เป็นไม้นะมาเจอเนื้อคู่คนเดียวนี่แหละ
ย่า
มีแต่เป็นไม้หมดเลย
ย่าให้พรแล้ว
มีแล้ว
มีกี่คน
เมีย19ลูกเกือบ30 มีแต่ไปหมู่บ้านไหนเขาบอกเนี่ย
พ่อ พ่อไม่ได้พ่อกับ 86แข็งแรงแล้วเอาแม่ขึ้นได้นะ
ลูกสอง เอามันไปดูแลหน่อย
ส่วนแม่81เขา80
ไปแล้วยาย
เดี๋ยวไปต่ออีก
ขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีครับ ยายกลับแล้วครับ สวัสดีครับตาสวัสดีครับ
ครับผม
ขอให้พบกับสิ่งดีๆนะคะ
ครับผมรถนี่ผมก็มีแจกนะ
อ๋อพอดีเอกเขาใหายมาค่ะ แต่ว่าตอนหลังๆจะนั่งเราลูด
อ๋อ
จะนั่งไม่ได้
รถผมก็มีแจกไปเดี๋ยวไปบ้านนู้นยุติการไลฟ์สดก่อน